หอรัชมงคลสวนหลวงรอเก้านี่แผนที่หรือเปล่าครับปู่ใช่แล้วละ่ะและเป็นแผนที่ที่ในหลวงรัชการที่เก้าทรงทาขึ้นเองเลยนะขอลงไปสำรวจพื้นที่ต่างๆด้วยพระองค์เองทําให้เป็นแผนที่ที่ละเอียดและอัปเดตกว่าของใครๆเลยละ่ะโห แม่เคยเล่าให้ฟังว่าปู่เคยตามเสด็จพระองค์ด้วยใช่ไหมครับอืใช่ปู่โชคดีมากๆเลยนะเพราะการตามเสด็จครั้งแรกก็เกิดโครงการพระราชดำริโครงการแรกเลยละจำได้แม่นว่าวันนั้นที่บ้านห้วยมงคลอำเภอหูยหินเป็นวันที่ลำบากและทุรุเลมากรถก็ติดลมแต่พระองค์ก็ไม่สั่งให้เราหยุดหรือถอยเลยละทรงมุ่งมั่นที่จะไปดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนจริง,รงๆอืม ไปดูโครงการพระราชดำริโครงการแลกกันไหมจัดไปสิครับถนนบ้านห้วยมงคลอำเภอโขงหินพุทธศราสอันห้าฮ้อยู่ เป็นไรไม่หนูไม่เป็นไรคะ่ะขับยังไงของเองเนี่ยถ้าลูกเขาเป็นอะไรขึ้นมาจะทํายังไงฮะคราวลังต้องระวังให้มากกว่านี้รู้ไหมเออผมขอโทษครับผมไม่ทันเห็นครับหัวหน้าครับผมขอลาออกเจ้ฮะาาวันยังไงนะผมไม่ไหวแล้วครับเมื่อวานก็ฝนตกจนทํางานไม่ได้วันก่อนพวกเราก็เป็นไข้มาลาเรียไปอีกสองคนเราไม่มีทางสร้างถนนนี่ได้หรอกครับอืม เฮ้ยๆ <Hey>, hey, ดูสิตรงนี้เขาทำทางแล้วโอ้ยขอบใจนะพ่อนุ่มลุงหามคนไข้ามาตั้งแต่เช้าคิดว่ามันจะตายกลางทางซะแล้วถ้ามีคนไข้ก็ต้องหามกันออกมาแบบนี้เลยเหรอครับใช่ก็มันมีแต่ทางลากสูงรถรามันก็เข้าไปไม่ได้นะแล้วเวลาจะเอาผักไปขายในเมืองทีหนึ่งก็ต้องขนกันสองสามวันนูน หักเน่าหมดถ้ามีถนนแบบนี้พวกลุงก็จะได้อยู่ดีกินดีกับเขาบ้างแล้วนะขอบใจมากๆเลยต้องไปขอบคุณในหลวงนะครับท่านดำารีให้สร้างโอ้เป็นพระมหากรุณาที่คุณจริงๆเอาละลุงไปก่อนนะหัวหน้าจะทำอะไรเหรอครับก็เองลาออกแล้วข้าก็ต้องขับเองสิวะ ผมขอโทษครับขอให้ผมทําเธอครับอืมเอาระวังนะจะติดเครื่องแล้ว ทยสมัยก่อนนี้ลำบากจริงๆกว่าจะพัฒนามาจนทุกวันนี้พระองค์น่าจะเหนื่อยมากๆเลยนะคะที่จริงทั้งภาครัฐเขาก็ทำหน้าที่พัฒนาเต็มที่นะูนวนพระองค์ก็ทรงช่วยพัฒนาควบคู่ไปด้วยแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากนะที่คนคนหนึ่งทุ่มเทแก้ปัญหาตามที่ต่างๆจนเป็นโครงการพระราชดำริถึง4,810โครงการและทุกโครงการก็เพื่อช่วยเหลือประชาชนทั้งนั้น เออข้างนอกมีงานประดิษฐ์ของพระองค์ท่านด้วยนะไปดูกันเมลล่าไปค่ะวันนี้ตื่นเต้นมากที่ได้ไปเห็นโครงการพระราชดำริโครงการแรกของในหลวงรัชกาลที่9ที่เกิดขึ้นที่บ้านห้วยมงคลอำเภอหัวหินซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการพระราชดำริอีกกว่า4,000โครงการและทั้งหมด เป็นโครงการที่ช่วยเหลือประชาชนคนไทยทั้งนั้นแม่ทำอะไรอยู่ <laughs> ฝนหลวงเนี่ยฉันเคยได้ยินแต่ไม่เคยเห็นของจริงเลยเราไปดูกันดีกว่าโอ้ทำไมมันดูแรงแบบนี้เนี่ยแกนแก้วหายไปไหนได้แมวแล้วแกนแก้วเฮ้ยหุดหยุดหยุพอต้องแหนางแมวกันแล้วทดลองทำฝนนี่มันอีหยังอะปูใหญ่ย